สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Enlight Channel
เย้ แล้ววันนี้ก็เป็น อี พี ที่แบบ long awaited มากๆอืม
จริง แล้วมีคนขอด้วย
มีคนขอเข้ามา มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเหมือนจะพูดบ่อย แต่ก็จริงๆยังไม่เคยพูดอ่ะ
ยังไม่เคยพูดจริงๆจังๆสักทีแต่คือเราอะเหมือนพูดทุกวัน
อ๋อ ใช่
เพราะว่าเราสอนน้องๆไง
ใช่ จริง
เพื่อการนี้
ใช่ ถูกต้อง นั่นก็คือการรีวิวชีวิตปริญญาตรีค่ะ
คือจะบอกว่า feedback จากคลิปปริญญาโทเนี่ยค่อนข้างดีนะ คนให้ความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนแบบว่าค่อนข้าง
อืม
informative เออ แล้วก็
ใช่
มีคนขอด้วยว่าขอให้ทำแบบนี้แหละ แต่เป็นปริญญาตรีบ้างได้ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าจากคลิปนั้นนะจริงๆเราก็มีน้องๆที่ตามมาเพราะว่าอยากไปเรียนต่อปริญญาโทค่อนข้างเยอะ ก็เลยเหลือคนที่กำลังจะเรียนต่อปริญญาตรีที่ยังไม่ได้มีแบบว่าข้อมูลจากพวกเราเลย
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยขนมาให้ใน อี พี นี้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ก่อนจะไปชมกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Enlight Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการบอกเล่าละกันว่าเราก็มีคอร์ส IELTS แล้วก็คอร์สเตรียมตัวเข้าปริญญาตรีและปริญญาโทนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาติวเตอร์ที่สอนสนุกไม่เครียดสอนสบายๆนะคะ แต่ผลลัพธ์มันดีแน่นอน
จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีหลักฐานเต็มเลยอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ทั้ง
ใช่แหละ
TikTok ไอ จี Facebook นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้หมดเลยนะคะ
มาเดี๋ยวเราเริ่มจากการแนะนำก่อนละกันว่า
อืม
เราแบบมีการศึกษาปริญญาตรีมาจากอะไรบ้าง
ก็พี่เกลนะคะ จบปริญญาตรีจากที่สิงคโปร์ค่ะ คณะ Arts Management นะคะ มันเป็นคณะที่เรียนเป็นเกียรตินิยมอยู่แล้ว มันจะมีแบบบางคณะเออบี
อ่ะบีเอ Ons ใช่ไหม
เอ Hons ที่มหาวิทยาลัย La Salle College of the Arts ค่ะ
ของพี่แบมนะคะ จบปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์นะคะ โปรแกรมบาลักนั่นเองก็คือ Bachelor of Arts in Language and Culture จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจ้า
อืม โอเค
คือพี่แบมกับพี่เกลเนี่ยอายุเท่ากัน
อืม
มีการศึกษามาคล้ายๆกัน ก็คือเราตัดสินใจออกจากโรงเรียนเพื่อมาเรียนโฮมสกูล เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนจบพอๆกัน
อืม ใช่
อยากเข้ามหาลัยในปีพอๆกันอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ปีพอๆกันแกปีปีเดียวกัน
ปีเดียวกัน
ก็คือจบปีเดียวกัน เรียนทุกอย่างไปพร้อมๆกันนั่นแหละ
เออใช่
ซึ่งวันนั้นเราอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย สิบหกไหม
ใช่ค่ะ อายุสิบหก
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็คือยังอยู่ kissmefive
อันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าเป็น context ที่เกลรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะส่งผล
ต่อการตัดสินใจ
ใช่ แล้วก็เส้นทางที่เราเลือกด้วย
อืม
วันนั้นพี่แบมมองเห็นอนาคตตัวเองเป็นยังไงอะ
เป็นนักร้อง
คือเรายังมองเห็นภาพตัวเองในวงการอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนนั้นรู้สึกแบบนั้นเลย แล้วก็
ไม่ได้หาทางเลือกอื่นเลย หมายความว่าไม่ได้มองทางเลือกว่าอยากจะไปเรียนต่างประเทศเลย
อืม
ค่อนข้าง confident มากๆว่าเราอะจะเรียนในไทย
ซึ่งบางคนฟังพี่แบมหรือว่าเห็นพวกเรามา ก็อาจจะมีหลายคนที่คิดก็ได้นะว่าแบบ เอ๊ะ พี่แบมแล้วแบบการที่เรียนอักษรไม่ใช่เพราะว่าในอนาคตมองว่าตัวเองอยากเป็นติวเตอร์หรือเป็นอะไรอย่างนี้หรอ วันนั้นเคยมีความคิดไหม
ไม่มี จะบอกว่าไม่เคย
เออ
foresee มาก่อนว่าตัวเองจะมาอยู่ในจุดนี้นะ เพราะฉะนั้นการเลือกเรียนอักษรตอนนั้นน่ะ
โอเค
ไม่ได้เลือกเพราะว่าอยากเป็นติวเตอร์ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราเป็นศิลปินอยู่
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้มองภาพอื่นว่าเราอ่ะจะย้ายสายอาชีพหรืออะไร
อืม
เราก็คิดว่าเราน่าจะยังอยู่ในวงการบันเทิงไปอีกสักพักหนึ่ง
อืม สำหรับพี่เกลนะชีวิตตอนนั้นก็ ก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย มัน blank อะแก
เออเข้าใจเข้าใจ
มันแบบมันมันมันไม่ได้มีความฝันอะไรที่แบบโดดเด่นออกมาเป็นพิเศษ
มากไปกว่านั้นใช่ไหม
คือเราก็แค่รู้สึกว่าเออเราชอบงานที่ทำไหมเราชอบการเป็นอยู่ใน kissmefive มันเป็น passion
แต่ถามว่าเรามองไปอีกสิบปี ฉันยังเห็นภาพตัวเองแบบว่าเต้นเป็น girl group อยู่ไหม พูดตรงๆก็คือมองไม่เห็นนะ
อืม
อาจจะเพราะเราไม่ได้มีตัวอย่างมีแบบไอดอลหรือว่าเป็น example ที่มันอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเออ
ที่มันทำได้เออ ที่มันทำมานานๆได้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วคือคือเราไม่เห็น ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็มีผลต่อการเลือกเส้นทางชีวิตมากเลย
อืม
เพราะว่าเราก็จะเลือกอะไรเผื่อเลือกเสมอ
อืม
เออ มันจะไม่ได้เป็นการเลือกเพราะอันนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าเฮ้ยเผื่อไว้
อืม
อันนี้ดูน่าจะมีประโยชน์ในอนาคต
เออเราเคยทำไปหนึ่ง อี พี เนาะว่าแบบแนะนำวิธีการเลือกคณะ
อืม อืมอืม
จริงๆจะบอกว่าอันนั้นน่ะมาจากประสบการณ์ส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ คือพี่แบมเลือกจากสิ่งที่ไม่ได้ถนัดมาก
พูดอย่างนี้ละกันคนฟังอาจจะฟังแล้วงงแต่พี่เกลน่าจะพอจำได้ว่าสมัยก่อนอะพี่มันไม่ได้อินกับภาษาอังกฤษเท่าทุกวันนี้อะ
เราอะเรียนพิเศษด้วยกันมาตลอด แล้วพี่แบมอะก็จะค่อนข้างแบบเก่งเลข เพราะฉะนั้นการเลือกบาลักอะข้อหนึ่งคือเลือกเสริมทักษะตัวเอง
อืม
อีกหนึ่งอย่างก็พ่อแม่แนะนำ ตอนนั้นบาลักพี่แบมจะบอกว่าพี่แบมเป็นรุ่นที่ห้าเองนะ
อืม
คือเพิ่งมี graduate ออกไปอะแค่ปีเดียว แค่หนึ่งรุ่นเองอะต่อให้มันมี
อืม
graduate ออกมาแค่หนึ่งรุ่นอะคือเราจะยังไม่เห็นสายงานที่ชัดเจนขนาดนั้น
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเออเราเชื่อมั่นในหลักสูตรของอักษร
อืม
เราเชื่อมั่นในหลักสูตรของจุฬาว่าโอเคมันมันน่าจะมีประโยชน์ในอนาคต
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เกลียด
อืม
โอเค เอ้ย เป็น เป็น เอ่อ วิธีเลือกที่ค่อนข้างจะแบบ จริงๆแล้วมันจะช่วยพัฒนาตัวเองได้เยอะมากเลยนะ
อืม พี่เกลล่ะ
เอ่อ สำหรับพี่เกลใช่ไหม ต้องแบ่งออกมาเป็นสองช่วง
อืม
อ่ะ พี่แบมก็จะรู้อยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ยื่นพร้อมพี่แบม ยื่นคณะเดียวกันทั้งหมดเลย แต่ถามว่าการเลือกคณะของพี่เกลวันนั้นอะเอาจริงๆฉันไม่ได้มองว่าตัวเองสามารถ variety ได้เท่าแกด้วยซ้ำอะเพราะว่าแบบฉันเกลียดเลขมากอะ
อ่า โอเค
คือมันไม่ใช่แค่แบบ
ทำได้ไม่ดีแต่ไม่ได้เกลียดอะมันคือแบบฉันเกลียดฉันไม่ต้องการจะทำสิ่งนี้เลย
อืม
แล้วก็เลยเลือกทุกอย่างอะคือเอาแต่ภาษาเป็นหลักเลย
อืม
ภาษาแล้วก็มีความมนุษยศาสตร์จิตวิทยาเป็นหลักนะคะ
ก็ไปยื่น บาส บี เจ เอ็ม บาลัก อี อี บี เอ ตอนนั้นถามว่าคณะที่อยากเข้ามากที่สุดคืออะไรเนี่ย ก็จะเป็นแบบบาลัก แต่ด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกไปสัมภาษณ์ก็คือตกนะคะ ก็เป็นบทเรียนในวันนั้นว่าเออเราเตรียมตัวไปไม่ค่อยดีอะก็เลยเหลือ choice อยู่ ก็คือที่เหลือก็ติดหมด ไปเลือก อี อี บี เอ เพราะว่ามันเป็นที่เกษตร แล้วมันเป็นคณะอินเตอร์ที่
พอมันเป็นเกษตรปุ๊บอะเรารู้สึกมันใกล้ที่ทำงาน ในวันนั้นน่ะคือเรายังต้องซ้อม ที อาร์ เอส ทุกวันอยู่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าแบบโอเค อย่างน้อยเอาที่มันสะดวกดีกว่า
เออใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน
อืมเราก็รู้สึกว่าเออก็ลองเรียนดู econ จะเป็นอะไรไป
อืม
ก็จะเป็นไงล่ะ
ก็เป็นไงล่ะ
ก็เป็นไงล่ะ ผ่านไปเทอมเดียวเท่านั้นแหละ แม่แกจะไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วนะ <laughs> ก็คือ
เดี๋ยวจะลาออก
แกจะลาออก คือไม่ไหวแล้ว
คำเดิมมันกลับมาแล้วทุกคน
แต่อันเนี้ยคือที่บ้านเห็นด้วยเพราะเขาว่าเห็นว่าเราอะ suffer
Suffer อืม
ไม่มีความสุขกับการไปเรียนเลยแล้วทุกคนจะรู้ว่าจริงๆแล้วเกลเป็นคนชอบเรียนมากแบบมันสนุกกับการที่แบบไปเรียนไปเรียนพิเศษไปเรียนคือเกลมีความสุขมากอะแต่ว่าตั้งแต่ไปเรียนไอ้สิ่งที่เราแบบไม่ชอบแบบมันผิดมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดไว้ในตอนแรกก็เลยแบบ
อืม มันไม่ถูกจริตกันนะเนาะ
เออมันไม่ถูกจริตอะเราก็เลยแบบขอไปเรียนที่อื่นดีกว่า
อืม
และที่บ้านก็เหมือนยื่นคำขาดว่าถ้าจะเรียนเมืองนอกต้องเรียนที่ที่ใกล้และที่เดียวที่เขาให้ไปคือที่สิงคโปร์ฉันก็เคได้ก็เลยมีการสอบแล้วก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าวันนั้นสิ่งที่เลือกคืออะไรคราวนี้เรารู้ละว่าเราอะอยากเรียนอะไรคือเราอะรู้เลยว่าเราอยากเรียน
อืม
art ที่สิงคโปร์เราก็ไป search แล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันมีเหมือนมหาวิทยาลัยหนึ่งที่มันเป็นมหาวิทยาลัยลูกของอังกฤษหรือเขา collab กันเป็นการ collab กันระหว่าง Goldsmiths London กับ LaSalle College of the Arts ก็คือจะใช้หลักสูตรของ Goldsmiths ที่ลอนดอนอะมาสอนแล้วก็อาจารย์ก็จะมาจาก
อืม อืม
Goldsmiths London แล้วก็จะเป็นแบบข้อสอบอะไรเงี้ยก็จะถูกเกรดโดยที่นู่นหมดเลยซึ่งเราก็แบบโอเคฉันไปเรียนที่ลอนดอนไม่ได้
อืม Not physically there
แต่ฉันก็
ได้ curriculum ที่นู่น
ของลอนดอนมาแทนละกันอะไรเงี้ยก็เลยมาตกอยู่ที่คณะที่ชื่อว่า Arts Management หรือว่าเป็นการบริหารด้านศิลปะ
ค่ะ โอเคก่อนยื่นเราก็ต้องเช็คนะคะว่าคณะเราอะต้องการคะแนนอะไรบ้าง
อืมอืม
เออซึ่ง BALAC นะก็คือ IELTS แล้วก็ เอส เอ ที Verbal ไม่ต้องใช้เลขนะคะใช้แค่คะแนนภาษาอังกฤษเกรดที่
อืม
High School เอส โอ พี เออใช่มีข้อเขียนด้วยลืมสอบข้อเขียนก่อนแล้วค่อยเป็น
อืม
interview
อืมจำได้ว่า
process มันคือยื่นคะแนนใช่ป่ะพอเขาโอเคประกาศว่าใครผ่านบ้างเพราะว่าเขาไม่ได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคนที่คะแนนผ่านทุกคนไม่ใช่ว่าจะได้เรียกทุกคนเออแล้วก็ต่อไปเป็นการสอบข้อเขียนแล้วก็
อืม อืม
interview
จำได้ว่าคำถามของบาลักอะถ้าใครไม่เตรียมไปก่อนอะก็คือจะอึ้งเหมือนกันนะ
interview ใช่ป่ะเออใช่
ใช่เพราะว่าเกลอะไม่ได้เรียนไปก่อน
ด้วยความที่คิดว่าเขาคงเรียกไปคุยอะนึกออกปะแบบคุยถามแบบอยากรู้ว่า
อืมอืม สารทุกข์สุขดิบ
ไม่ถามว่าอยากรู้ว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ไหมอะ
เออเออ
ซึ่งวันนั้นเราก็รู้สึกว่าเออเราก็สนทนาพอได้แหละไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่เอาเข้าจริงๆอะมันไม่ใช่คำถามเพื่อวัดภาษาอังกฤษเธอมันคือคำถามวัดจิตวิทยามันคือแบบการวัดแบบ
อืม
mindset อะ
ซึ่งวันนั้นอะมันไม่ได้มีการเตรียมตัวไปก่อนอะมันก็จะแบบ
ค่อนข้างจะเฟรมคำตอบที่เราอยากจะพูดออกมาได้ยาก
ยังเรียบเรียงได้ไม่ดี่มาก
ใช ด้วยความที่เป็นเด็กด้วยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครมาถามนะก็จะบอกตลอดเลยว่า
อืม
part ที่ควรที่จะเสริมสร้างที่สุดอะหรือว่าแบบการเรียนเพิ่มที่สุดอะคือการสัมภาษณ์เพราะว่าแบบเคยพลาดมาแล้วแล้วแบบเรารู้เลยอะว่ามันจำเป็น
อืม แล้ว BALAC มันไม่ได้มีแค่การพูดคุยอ่ะ
อืม
มันมี cue card ด้วยอ่ะ
ใช่สมัยนี้ก็คือ cue card มาตั้งแต่รอบแรกเลย
แล้ว cue card เยอะมาก
และ cue card ยากมากตอนนี้คือยากกว่า
ไม่ใช่ cue card หนึ่งอันนะสมัยก่อนคือ cue card หนึ่งอันแล้วให้พูดหนึ่งอันใช่ปะแต่นี้คือสามอัน
หนึ่งอัน ใช่ อืม
แล้วให้เอามาพูดด้วยกันเลย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือมันแฟนซีเกินเพราะฉะนั้นนะคะใครที่จะไปสอบนะเตรียมตัว
อืม
หรือถ้าไม่อยากเตรียมเองมาเตรียมกับพวกเรา
มาเตรียมกับพวกเรา <laughs> รู้เลยว่าพูดมา lead ไปที่อะไรนะคะอ่ะแต่ว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงอืมส่วนของพี่เกลก็เหมือนกัน
อืม
ไปเรียนเมืองนอกก็ใช้ qualification คล้ายๆกันอยู่ดีก็คือยื่น IELTS สิ่งสำคัญมากๆตอนนั้นสำหรับเกลที่จำได้เลยอ่ะคือเกลต้องมี เอส โอ พี แล้วก็มี portfolio เพราะว่าเรายื่นคณะที่ออกศิลป์ด้วยแหละ ไม่ใช่พอร์ตวาดภาพด้วยนะ คือเขาก็แค่โยนมาว่าแบบขอเป็นพอร์ตของงานที่เคยทำมา เพราะฉะนั้นในพอร์ตเกลอ่ะก็คือมันมีแต่ kissmefive อะเพราะตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะส่งอะไรไปอะเออ
คือสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้มีใครมาแบบ guideline เรื่อง port เยอะ
ก็จำได้เลยตอนนั้นที่แบบจะยื่นอ่ะ คือแบบพอร์ตเกลอ่ะหนักประมาณ สามสี่ โลอ่ะ แล้วฉันต้องส่งพอร์ตนั้นไปสิงคโปร์ คือแบบส่งไปรษณีย์อ่ะจำได้ว่าค่าส่งเกือบหมื่น
โอเค ตอนนั้นมันคือพอร์ตแบบพอร์ต actual port ไม่ใช่พอร์ตพี
เออทุกคน
ดี เอฟ
มันไม่ใช่พอร์ต พี ดี เอฟ e-book แบบวันนี้นะ
คือพอร์ตแบบ
ใช
พอร์ตแฟ้มใช่ปะ
เออ แล้วก็พอผ่านปุ๊บเขาก็ติดต่อมาว่าเออมีสัมภาษณ์เวลานี้เวลานี้นะ เนื่องจากว่ามันเป็นเมืองนอก วันนั้นเนี่ยเขาก็ส่งเป็นว่าแบบเออเป็น Skype call
อืม
แก
เดี๋ยวนี้ไม่มีใคร Skype แล้ว
เข้าใจยุค Skype call ไหม
แต่มันก็คือซูมนั่นแหละ มันเหมือนซูมอืม
มันคือซูมใช่ อ่ะ แต่ว่าก็เนี่ยก็เป็น process ประมาณนี้นะคะ เรียนสามปีค่ะ
เหมือนที่อังกฤษเนาะ ถ้างั้นมันคือหลักสูตรคล้ายๆอังกฤษอืม
ใช่มันคือหลักสูตรอังกฤษ แต่ว่ามันแล้วแต่คนว่าเขาจะให้เรียน foundation ก่อนไหมอะ
อืม
คือบางคนถ้าเขารู้สึกว่าไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่า skill ด้านนี้มาตาม
ไม่แน่นมากใช่ไหม
ไม่แน่นมากอะก็อาจจะเรียนมีการเสริมด้วย foundation ก่อน แต่อาจจะด้วยความที่เขาเห็นว่าพอร์ตเรามันแบบค่อนข้างแน่นเรื่องแบบ
มันสามโล
เออมันจะมันแน่นมากจริง ๆ แล้วเขาก็มีเคยเหมือนคุยกันเรื่องนี้ตอนสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะเป็นการตัดสินใจว่าเออเราอาจจะไม่ต้องไปเรียน foundation ก่อนหรอกอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไป foundation อืมโอเค
พี่แบมอะสี่
ของพี่แบมสี่ปีอืม
ปกติสามารถจบก่อนได้ไหม
ไม่ได้
มันยากเนาะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี คือคณะบาลักอ่ะเขาลงวิชาให้เลยนะ
อืม
ว่าปีไหนเรียนอะไร ปีไหนเรียนอะไร
ก็คือตามนั้นเลย
ก็คือตามนั้นแล้วซึ่งถ้าเราแบบไปลงอัดอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่เปิด
สมมติเราอยู่ปีสองเราจะลงอัดวิชาปีสามก็ยาก
อ่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องไปเข้าสล็อตของพี่ปีสาม
อืม
ซึ่งมันมักจะเต็มแล้ว
อ๋อ
อืม เอ่อค่าใช้จ่ายตอนปีที่พี่แบมเรียนนะคะ
อืม
ย้ำบาลักห้าตอนนั้นนะคะก็คือเนื่องจากเป็นคณะอินเตอร์นะคะเราต้องแบ่งจ่ายเป็นให้กับสองที่ก็คืออันแรกเป็นจ่ายที่คณะโดยตรงกับอีกอันนึงคือจ่ายเข้ามหาวิทยาลัย
อืม อืม
จ่ายที่คณะตอนที่พี่แบมอยู่อ่ะก็คือ เจ็ดหมื่น ส่วนจ่ายเข้ามหาลัยคือ หมื่นสี่พันห้าร้อย ในปัจจุบันเมื่อกี้เช็คนะคะ จ่ายราคาคณะยังเป็นเท่าเดิม แต่ของมหาลัยน่าจะเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน สำหรับนักเรียนไทยนะจ๊ะ ถ้าเกิดเป็น international student ก็คือแพงกว่านี้
อืมอืม อืมโอเค
คือถ้าใครที่เรียนภาคไทยอ่ะ ก็คือจะเหลือจ่ายแค่ให้มหาลัย
อืม
ไม่ต้องจ่ายเข้าคณะ ก็คือจะเหลือแค่แบบ
อืม
หมื่นสี่พันห้าร้อย ต่อเทอม
อืมอืมของพี่เกลจำไม่ได้
อืม
<laughs> ว่ามันราคาอะไรประมาณเท่าไหร่
แบบ exactly ไม่ได
จำ exactly ไม่ได้
้
เพราะว่ามันเป็นแบบสิงคโปร์ดอลลาร์ด้วยเพราะว่าเราลืมลืมมันไป
เพราะว่าเราไม่อยากจำหรือเปล่า
<laughs> ซึ่งวันนี้เมื่อกี้เพิ่งดูในเว็บมา มันอยู่ที่สองหมื่นกว่าเหรียญอะสองหมื่นเก้าพันเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณสองล้านสองสองล้านสามตอนจบปีที่สาม
เยอะแยะมากมายจริงมันสี่ปีทุกคนคือมันมีทั้งไฮไลท์ทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
แกมันต้องสี่ปีอ่ะสี่ปีมันเยอะมาก เออ อืมอืม
แต่ว่าถ้าเอาแบบไฮไลท์ที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบฉันเนี่ยแหละเป็นเด็กมหาลัยละอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของการรับน้อง
อืม
เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อน
อืม
เหมือนแบบตอนเราอยู่มต้นก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรแบบนี้มปลายก็ไม่มีแล้วก็ยิ่งออกมาก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งการรับน้องของจุฬาพี่แบบว่ามันสนุกดีนะเพราะว่ามันมีรับน้องเยอะมาก
อันนี้แกหมายถึงตอนที่แกได้เข้าไปเป็นน้องหรือเป็นพี่ที่มารับน้อง
เป็นน้องก่อนปีหนึ่งปีหนึ่ง
อ่า
คือกิจกรรมของปีหนึ่งอ่ะมันเยอะมาก เออ มันมีรับน้องรวมทั้งมหาลัยแล้วก็จะแบ่งเป็นบ้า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 นใช่ปะ
พอเราเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นนะเหมือนแบบกริฟฟินดอร์อะไรเงี้ยทุกคน
อืม
มันก็จะมีเพื่อนจากต่างคณะมาค่อนข้างเยอะเราก็จะได้รู้จักกันแล้วก็มีรุ่นพี่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างแบบเออสนุกดีเราก็จะเลือกไปกับเพื่อนสนิทเราเข้าไปอยู่ในบ้านเดียวกันไปทำความรู้จักเพื่อนคนนู้นคนนี้ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยสามวัน
อืม อืม อืม
เออตั้งแต่ก่อนเปิดเทอมก็เลยรู้สึกว่าแบบสนุกดีมันแบบเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักคนให้เราได้เห็นมหาลัยเพราะว่าไอ้ที่บอกว่าแบ่งเป็นบ้านๆอ่ะก็คือแบบแบ่งตามตึกไปเลยให้ทั้งตึกไปเลยจะได้มีกิจกรรมแล้วกิจกรรมก็โอเคคือมันไม่ใช่รับน้องสยองขวัญทุกคน
อืม อืม โอเคมันไม่ได้โหดมากใช่ป่ะ
ไม่โหดไม่
มีพี่วากปะ
ถ้าพี่วางจะเป็นของคณะแต่คณะเราไม่ไม่มีไฮไลท์ของพี่เกลล่ะน่าจะต้องมีเรื่องแบบสนุกเยอะมาก
เอาตรงๆคือด้วยความที่การไปเรียนเมืองนอกมันเป็นสิ่งที่เราฝันมาตั้งแต่เด็กอะมันเหมือนเราได้แบบ
กลางปีก
กางปีกถูก
Dreams come true
spread my wings แล้วก็ไปใช้ชีวิตใช่
fly away
fly away ถูก
แต่ว่าอ่ะด้วยความที่เราได้ไปลองใช้ชีวิตแบบ independent kind of นะ ค่อนข้างจะ independent ได้ manage แบบว่าเงินจริงๆ คือพ่อแม่ก็จะให้เงินมาแบบหนึ่งเดือนให้ allowance มาใช่ไหม
แล้วเราก็ต้องมา manage ว่าเราทำอะไร
แบ่งเป็นยังไง
ทำอะไรได้บ้างเออแบ่งยังไงบ้างซึ่งเราก็มาค้นพบว่าเงินไม่พอแกคือมันไม่พอ
โอเค
คือพ่อแม่เขาก็ให้มาในเดือนหนึ่งอะให้มาสองหมื่นห้า
อืม
สองหมื่นห้าถามว่ามันพอไหมมันพอแต่
พอแบบไม่สนุก
พอแบบไม่สนุกแต่ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่า
คือเราก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเนาะเราก็รู้สึกแบบถ้ามันเป็นกิเลสของเราอะมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำเพื่อความแบบสนองนี้ตัวเองอะ
อืม
เราก็ควรจะหาเงินเองปะวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยมีความคิดแบบเนี้ยก็เลยไปทำพาร์ทไทม์ไปทำร้านกาแฟไปทำเป็นเซลล์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนตอนไปทำร้านกาแฟคือแบบสนุกมากแต่งานก็คือหนักมากนะคือเราก็เลยยิ่งแบบรู้ซึ้งถึงแบบคุณค่าของเงินอะเพราะว่าตอนนั้นคือ
เออ อืม
เป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งแบบได้จับเงินก้อนจากน้ำพักน้ำแรงที่แบบเห็นได้ชัดของตัวเองอะว่าแบบหนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่ดอลลาร์อย่างเงี้ยคือเราก็เลยจะรู้เลยว่าโหหนึ่งชั่วโมงทำงานหนักแทบตายเราได้เจ็ดดอลลาร์
อืม
เราจะเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายก็แบบ
เจ็ดดอลสิงคโปร์คือเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะ
เจ็ดดอลคูณยี่สิบห้าอ่ะคูณยี่สิบห้า
โอเค
คืออึ้งกันไปเลยสองคน อ่ะสี่ดอลคือร้อย
อ่ะ เออสี่ดอลคือร้อยแปดดอลคือสองร้อยอ่ะก็ใกล้ๆสองร้อย
เจ็ดดอล อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นถือว่าเงินมันเยอะไหมมันฟังที่นี่มันเหมือนเยอะแต่ว่าอยู่ที่นู่นค่าครองชีพมันสูงเนาะก็
อืม
ถือว่าโอเคอะไม่แย่นะคะแต่ว่าก็เป็นนักเรียนแหละเกียวว่าหลักๆก็คือไปหาประสบการณ์มากกว่าแล้ว lowlight ยังมีแบบมีปะ
มีสิ lowlight อ่ะพี่แบมคิดว่ามันคือเรื่องสอบของพี่แบมนะ
อืม อืม
คือถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาเป็นนักสอบหรือเราทำตัวเป็นนักสอบอย่างไรอะ
สอบในมหาลัยของบาลักอ่ะก็คือยากมาก
ในช่วงการอ่านหนังสือถึงแม้ว่าเราจะไปอ่านกับเพื่อนแบบสนิทมากๆก็ตามอะก็มีหลายครั้งที่แบบ
อ่านไปร้องไห้ไปคือมีจริงเพราะฉะนั้นแบบเข้าใจมากน้องๆทุกคนที่รู้สึกท้อหรือรู้สึกแบบเหนื่อยจังเลยกับการอ่านคือมันมีจริงแบบอ่านไปร้องไห้ไปทำข้อสอบเสร็จออกมาฉันอยากจะร้องไห้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม อืม
แค่อ่านคำถามก็ก็งงแล้วว่าแบบนี่คืออะไรแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ moment ในห้องสอบมันก็จะมีคนอื่นอะที่เขาเก่งๆอะเขาจะแบบขอหนังสือเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรายังอ่านเรื่องแรกไม่จบเลยเธออะไรอย่างเงี้ยหรือเรายังแบบเขียน paragraph แรกยังไม่จบเลยคนอื่นขอสมุดแล้วมันแบบเออมันคือความกดดันในเรื่องของความการสอบเนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่าเป็น
อืม
lowlight แต่มันเป็น lowlight ที่แบบผลักดันให้เรา
เก่งขึ้นอีก
ให้เราเก่งขึ้นให้เรา strong ขึ้นแล้วก็ให้เราตั้งใจแบบตั้งใจเรียนมากขึ้นพี่เกลล่ะ
อืม
lowlight
คือของเกลเนี่ยปีแรกอะบอกตามตรงว่า lowlight มันคือการปรับตัว
อืม
เพราะว่า on the other hand ที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราแบบเหมือนได้ spread my wings แบบว่ามันโอ้โหมันสนุกมากใช่ป่ะแต่ในสิ่งนั้นอะมันก็คือมีการปรับตัวที่มันที่เราต้องทำอะ
อืม
โอ้เราก็รู้สึกเอาตรงๆคือไม่ได้ homesick เลย
อืม
เกลไม่ได้รู้สึกแบบว่าคิดถึงบ้านอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าก็จะเป็นแนวแบบ
ต้องปรับตัวเพราะว่าเราไม่รู้จักใครเลยคือเกลเลือกไปประเทศที่เกลไม่มีเพื่อนอยู่ที่นั่นมาก่อน ไม่มีญาติไม่มีคนรู้จักอยู่ที่นั่นเลย เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ crave แบบการที่จะได้
สนิทกับใครสักคนแล้วเราสามารถเล่าเรื่องนั้นอยู่ที่นั่นด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในวันนั้นอ่ะมันก็มันก็เลยเป็นเหมือนการปรับตัวที่
อืม
lowlight นิดนึง
เพราะว่ากว่าเราจะสนิทกับใครสักคนน่ะเราใช้เวลาด้วยใช่ปะมันเลยแบบเออ่ปีแรกมันเลยอาจจะยาก
ใช แล้วมัน ใช่แล้วมันมี barrier ในเรื่องของภาษา
อืม
คือเกลรู้สึกว่าพวกเราอะก็คุยสนทนากันได้
ภาษาอังกฤษใช่ไหมเออเออ
เออปกติถูกปะ
แต่ไปที่นั่นเหมือนเกียวไปฟังภาษาต่างดาวอ่ะ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งภาษาใช่ไหม
ใช่คือต่อให้เขาพูดภาษาอังกฤษอ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษที่
เป็น Singlish ใช่ไหม
เป็น Singlish
หรือแม้แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาอังกฤษจริงๆอะที่มันถูกใช้ด้วย native จริงๆอะ
อืม
เราก็ไม่ได้สัมผัสมาขนาดนั้นผ่าเรารู้แต่ผ่านพวกซีรีส์ผ่านหนังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนแรกเกียวไปเกียวรู้สึกเหมือนแบบเกียวไม่ค่อยเข้าใจอะไรใครเลย
เออ
มันค่อนข้างยากเหมือนกันกับการที่แบบเราจะเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงจริงๆ เข้าใจ context เข้าใจแบบ where they are coming from อะและในขณะเดียวกันมันก็ยากที่คนอื่นจะเข้าใจเรา
เออคือเหมือนมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ไหม
อืม ใช่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งสามปีนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือด้วยห้องจำนวนนักเรียนที่มันน้อยอะเราก็สนิทกันเข้าใจกันมากขึ้นในที่สุด เกลว่าเกลก็เริ่มโอเคกับการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มปีที่สองอ่ะก็คือโอเคเลยแล้วก็เพื่อนดีมากๆอืม
อืม เหมือนกันนะจริงๆประสบการณ์เรื่องเพื่อนพี่แบมก็คือแบบรู้สึก grateful
อืม
มากเพราะว่าแบบเพื่อนทุกวันนี้ที่ไม่ใช่พี่เกลนะคะก็คือเพื่อนจากบาลักทั้งหมดที่แบบเป็นกลุ่มก้อนได้เพื่อนดีแล้วก็ตอนเรียนก็คือช่วยกันเรียนพอจบมาแล้วก็ช่วยกันทำงานหาโอกาสให้กันและกันหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนเดิม
อืม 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 อืม
คำเดียวไม่มีลังเลนะ
อืม
ถูกต้องมากๆนะคะเพราะว่าคือเราได้เจอกับสิ่งที่เราชอบมากๆแล้วยิ่งวันนี้ยิ่งรู้สึกว่ามันถูกต้องเข้าไปใหญ่เพราะว่าเรากลายมาเป็นคุณครูด้วย
อืม
เออเรากลายมาเป็นครูที่เราได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนจากปริญญาตรีมาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันถูกต้องคือตอนเรียนอะเราก็ enjoy นะกับการเรียนมันอาจจะมี low light ตอนสอบอะไรมันเป็นปกติคือไม่ว่าจะคณะไหนอะก็คงมี low light แบบนี้ได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นพี่แบมรู้สึกว่าคุ้มค่าและก็เป็น the right call
อืม
ที่เลือกที่นี่
โอเค
พี่เกลอะ
รู้สึกคุ้มมากแล้วก็รู้สึกว่า grateful มากกับการที่แบบเรา kind of แบบว่ามีตัวเลือกแค่ที่นี่ด้วยอะแบบที่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
ไม่มีตรงไหนที่อยากจะเปลี่ยนเลย เพราะรู้สึกว่าทุกแบบความรู้สึกเสียใจ ความแบบ
ups and downs ใช่ไหม
ups and downs มัน all worth it in the end มากๆ
อื ม
แล้วเราก็แบบได้เพื่อนที่ดีมากๆ ทุกวันนี้แบบเพื่อนเกี่ยวก็มาประเทศไทยมากรุงเทพมาหาตลอด ตลอดในที่นี้คือทุกสามเดือนอะทุกคนคือก็ยังรู้จักกันยังยังเจอกันอยู่เรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย
อืม คือยังเป็นเพื่อนสนิทจริง่ๆคือถ้าใครที่สนใจบาลักอะคือพี่มันจะบอกว่ามันไม่ใช่คณะที่ง่าย
ใช อืม
แต่มันไม่ได้ยากจนเกินไปถ้าเราชอบจริงๆ
หรือไม่ต้องชอบจริงก็ได้แค่อย่าเกลียดอย่าเกลียดการอ่านหนังสือเป็นสำคัญที่สุดเพราะว่าอ่านเยอะ
นะคะแล้วก็แนะนำไหมแนะนำมากนะพี่แบมรู้สึกว่ามันเป็นคณะที่มีประโยชน์ต่อแบบมวลมนุษยชาติ
อืม ความเข้าใจของกันและกัน
เออความเข้าใจมันคือ
อืม
internal skill สุดๆ soft skill เราแบบได้มาเยอะมากแล้วก็พวกแบบวิชาทางด้านภาษาหรือทางด้านวัฒนธรรมอะเออพี่แบมว่าพี่แบมชอบมากแล้วก็สนุกมากก็อยากจะบอกว่าทุกๆอย่างอะมันคือเรียนเพื่อให้เราเข้าใจวัฒนธรรมของคน
อื ม อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนแบบเราหรือว่าคนที่อยู่คนละที่กับเรา และก็แบบวัฒนธรรมเก่าแก่ที่เกิดขึ้นมาตลอดอืม
อืม บอกตรงเกียวก็แนะนำนะสำหรับคนที่กำลังมองหาแบบด้าน art แต่ว่าอยากที่จะมีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องการบริหารด้วยไม่ว่าจะเป็น accounting finance เพื่อให้เราแบบว่ามองเห็นในมุมธุรกิจด้วยอ่ะ
ให้มองมองได้กว้างใช่ไหม
ย่าใช่ใช่ก็ก็แนะนำแล้วก็มันก็ไม่ได้ทรมานจนเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบเลขเพราะว่าพี่ก็รู้สึกโอเคมากเออถามว่าวิชาที่รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากๆมีไหมมีเยอะมากแล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอะไรเราก็สามารถเลือก
ไม่ชอบเลข
elective ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออคณะที่เราเลือกเป็นคณะที่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีถ้าเกิดว่าสนใจด้านนี้อยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครนะคะที่กำลังจะเข้าปริญญาตรี
อืม
แล้วยังแบบมีคำถามหรือยังสงสัยอะไรยังไงอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาถามพี่แบมกับพี่เกลได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าใครกำลังที่แบบรู้สึกเจอปัญหาอยู่ว่าฉันไม่รู้จะติวยังไงดีนู่นนี่นั่นโน่นก็สามารถ contact มาได้เหมือนกันนะคะ ที่ at enlight underscore english ทาง Instagram Facebook หรือว่า TikTok นะคะ พวกเรามีคอร์สที่ครอบคลุมการติวเข้าปริญญาตรีเนี่ยทุกอันเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเตรียมสอบอยู่นะคะ หรือว่ากำลังคิดถึงเส้นทางชีวิตของเราอยู่เนาะ ก็พี่เกลแบมเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ เครียดเมื่อไหร่ก็แวะมาดู Enlight Channel นะคะ
Enlight
หรือไปดู TikTok พวกเรานะคะ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Enlight Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย